สวัสดีค่ะ ดิฉันอรนุชไรวา ประธาน Friends of Israel Thailand ค่ะ ดิฉันมีความชื่นชมยินดีที่จะได้แบ่งปันเคล็ดลับแห่งความเชื่อ ในการหว่านตามพระสัญญาของพระเจ้า ที่ว่าผู้ใดอวยพรอิสราเอลก็ได้รับพร เพื่อพี่น้องคริสเตียนหลายๆท่านจะได้มีประสบการณ์ตามพระสัญญา ในเวลานั้นคือปี 2016 เคเรนเฮยโสดนั้นเริ่มต้นมาเป็นเวลา 96 ปี กว่าที่ประเทศไทย จะรวมตัวกันเป็นทางการ ที่จะทำอาลีย่า นับเป็นโอกาสทองแห่งพระพรให้กับพี่น้องคริสเตียนไทยได้รับพรตามพระสัญญา เรื่องการหว่านเพื่ออวยพรอิสราเอล ในการทำงานอาลีย่าห์ไทยแลนด์ปีแรก คือปี 2016 นั้น เราเริ่มต้นด้วยการไม่รู้ว่าเราจะเริ่มอย่างไร แต่พระเจ้าทรงตรัสกับดิฉันว่าจะมีคนมาร่วมงาน 1,000 คน ดิฉันจึงทำงานนี้ด้วยความเชื่อ และค่อยๆเรียนรู้งานไปตามการทรงนำของพระบิดา ดิฉันจำได้ว่าช่วงเวลา2 สัปดาห์ก่อนที่จะถึงวันงาน เรายังขายบัตรไม่ได้เท่าไหร่ ด้วยความเป็นนักบริหารจัดการ ดิฉันและคุณวันชัยจิระไตรทาน ต้องร่วมกันดูแลค่าใช้จ่ายในเวลานั้น หารือกันแล้วว่าจะแบ่งความรับผิดชอบกันคนละครึ่ง หากรายได้จากการจำหน่ายบัตรไม่เป็นไปตามเป้าหมาย แต่ขอบคุณพระเจ้าในวันงานก็มีคนมาร่วมงาน 1,000 คนจริงๆ ขอถวายพระเกียรติแก่พระบิดาค่ะ ในปีแรกนั้นด้วยความที่เราไม่รู้ว่างานจะออกมาเป็นอย่างไร การได้ที่ปรึกษาและคณะอำนวยการจัดงานอาลีย่าทุกๆท่านล้วนเอาใจช่วยและร่วมไม้ร่วมมือกันอย่างคนละไม้คนละมือ หัวใจของงานอาลีย่านั้นคือการทำตามพระทัยของพระบิดา ทีมงานทุกท่านที่มาช่วยกัน ก็เชื่อเช่นเดียวกันว่าพระบิดาทรงเป็นประธานการจัดงานตัวจริง การที่งานได้ถูกจัดออกมาตามรายละเอียดต่างๆนั้น ทุกสิ่งที่เราจัดเตรียม เราจะอธิษฐานขอไอเดียและขอการรับรองจากพระบิดาก่อน ความเปลี่ยนแปลงในแต่ละปีทำให้ดิฉันมองเห็นภาพรวมของการทำงาน การที่ทีมงานของแต่ละคริสตจักร หมุนเวียนเปลี่ยนไปนั้น นับเป็นวาระพิเศษที่ผู้นำแต่ละคริสตจักร เข้ามามีส่วนร่วมอวยพรอิสราเอลในงานอาลีย่าแต่ละปี ดิฉันขอบคุณพระเจ้าสำหรับผู้นำคริสตจักรต่างๆ ทีมผู้นำและทีม พี่น้องสมาชิกจากคริสตจักรต่างๆ ที่ได้มีส่วนร่วมรับใช้พระเจ้าในรายละเอียดงานตามแผนกต่างๆ สิ่งเล็กน้อยที่ท่านได้อวยพรอิสราเอล พระบิดาทรงเห็น และดิฉันเชื่อว่าท่านจะได้รับพระพรตามพระสัญญาอย่างแน่นอน